พระอาจารย์ครับ สอบถามนิดนึง
และ ญาณ
วันนี้เนี่ยมณฑลพิธีก็ทำแบบมหาอุดใช่ไหมพระอาจารย์
ที่ นี้
ใช่ใช่เพราะว่า
ได้
เข้าทางเดียว
เข้าทางเดียวเพราะโบสถ์มหาอุด
ทาง ศาสนาวัดป่า
อ๋อ
โบสถ์มหาอุดโบสถ์หลวงพ่อ
มหาราช จึงจะได้นำ
อ๋อฮะ
องค์อันมีฤทธิ์และเทวฤทธิ์
นั้นก็จัดลักษณะแบบนี้วันนี้เกจิทั้งหมด
จึงได้พิชิตพระพุทธศาสนา
12รูป
ใช่
ขอท่านทั้งหลาย
นั่งปก
ใช่
ให้เกษมความสถาผล
นะฮะอ๋อ แล้วมีอะไรพิเศษไหมพระอาจารย์
เจริญสมาธิบรรลุธรรมความปรารถนาโรคโรคาแก่พระพาให้เกิดความมั่งขอ
ทีแรกมี ก็ ตามพิธีหลวงพ่อเขาบอกว่าไม่เน้นอะไรเน้นพิธี เน้นพิธีเน้นความขลัง
เน้นพิธี
สถาพร
เน้นความขลัง
ด้วย
เน้น
อ่า
อายุวรรณะ
พิธี
ฮะพระอาจารย์ผมถามหน่อยสิอันเนี้ยเขียนมือหรือว่าปั๊มฮะ
ภูมิ อิสาภาที
มือครับ
มือมือ
สันติ
มือ
มือ
เทว
อ๋อพระอาจารย์
มือ
เดี๋ยวอันนี้จะให้
ก็เชิญนะ
เตปิตุเหอันรักตุกโรกเยนะ
คนเขาประมูลเดี๋ยวจะให้พระเกจิในเนี่ยเขียนอยู่แผ่นข้างหลังเนี่ย จะให้ท่านลง
อ๋อ อันนี้ใครเป็นคนเขียนฮะ
ถึงพระพรหมชนะสัมปันนา
หลวง อ๋อ
ไตรภูมิ
อันนี้เป็นคนเขียน
ราเทว
เดี๋ยวจะให้หลวงพ่อ
อ๋อ
านุภาเวนะ
ที่ว่านั่งปกทั้งหมดเนี่ย
สัพพโส
อ๋อ
จานทั้งหมดเลยเสร็จแล้วก็
ถีภวันตุเต
อ๋อ
ประมูลเข้าวัดไป
สาธุกา
อ๋อ
ข้าพเจ้าขออาราธนา
เราเขียนเนี่ยแสดงว่าเรารู้เรื่องอักขระยันต์เป็นอย่างดี
เจ้าท้าวไทยเทวราชวาริศ
นะมีอักขระยันต์อะไรบ้างครับเนี่ย
อันสถิตในอมรเวียงแดนสวรรค์
ก็มันมีอันนี้ก็ ยันโสรสมงคล
ทุกแห่งห้องช่อชั้นสถาลัย
ยันโสรสมงคล
ครับ
เยสันตา
ยันก่อเพชร
ครับ
สันตสกา
อันนี้ก็
เทพเทวเจ้าเราใดทรง
ยันห้าแถว อันนี้เป็นหัวใจท้าวเวสสุวรรณ
เป็นจอมเทว
อ๋อหัวใจท้าวเวส
หัวใจท้าวเวส
อันเลิศเลิศ
อ๋อ
แล้วก็นี่ยัน นะโมพุทธายะทั่วไปอ่ะอันนี้
มีอารมณ์สมาธิ
อ๋อ
ยัน
จิตสงบสงัด
เรียกทรัพย์
ตั้งอยู่ในปัญจเว
เรียกทรัพย์
นี่ยันเรียกทรัพย์ทั้งหมด
รักสัตบุ
เรียกทรัพย์
ติสรณสรณ
อันนั้นก็นะชาลิติใช่ไหม
ใช่ครับ
มีพระไตร
นะชาลิตินะยันเรียกทรัพย์นะฮะ
ลักษณ์อันประเสริฐสุดเป็นสรณะที่กำจัด
แล้วแถวล่างเนี่ยฮะยันอะไรอะฮะ
แถวล่างนี่คือยันห้าแถว
ไกลภาวะวิบัติเหตุภู
ยันห้าแถวอ๋อ
ปกติห้าแถวก็จะทำแบบ
มาธิ
เขาจะทำแบบตั้ง
สถิตอยู่ในทิพโยเทเวศ
ตั้งแต่เราจะเอาแนวนอน
เอาแนวนอน
ภูมิมงคล
นะแล้วก็กำกับด้วยยันข้างๆยันอะไรฮะ
แล้วขึ้นองค์เวสา
อันนี้ก็คือมันเป็นเอาฤาษีกำกับเฮงเฮงรวยรวย
เอเตโลกันเทวา ทั่วทุกแห่งโลกธาตุในจักรวาล
อ๋อฤาษีกำกับเฮงเฮงรวยรวยนะอันนี้เราเขียนเองหมดเป็นลายมือทั้งหมด
คุณ คุณ
ลายมือทั้งหมด
โอ้แล้วก็อันนี้ด้วย
คหะ อัตตาสัพพกาลัง
ลายมือทั้งหมด
ลายมือทั้งหมดโอ้โห
ท่านผู้มีหฤทัยอันชุ่มชื่น
ฮะดูฮะ นะ
คิดขวนขวาย
ไม่เหมือน
เขียนสวยมากเหมือนกันไหมสองอัน
ในธรรม เอเตอายันตุเทวา
อันนี้ไม่เหมือนกัน
อันนี้ไม่เหมือนกันยันไม่เหมือนกันนะยันด้านบนยันอะไรฮะ
อันนี้
เป็นพร้อมกัน
ยันธงมหาราชเป็นยัน
มีว่ามา
อ๋อ
ธงชัย
อ๋อยันธงชัย
ในลานพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้กระทำพิธี
ยันธงที่ว่าเขาเขียน ยันสามชายของ
บรรจุพุทธฤกษ์
หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
อ๋อยันสามชายหลวงพ่อเงินวัดดอนเด
สถิตอยู่
นี่ตีนี่สิงเห
หอม
ของหลวงพระเว
ตีนิเสียงเห
อันนี้ยันน้ำเต้า
รสโร
ยันน้ำเต้า
อันนี้ยัน
และลูกนกลูกหงท้าว
นกยุงทอง
นกยุงทอง
เวสสุวรรณ
อันนี้ก็ยั
จามตุมหาราชกาทั้งพระยาพระ
นกำกับให้รวยอ่ะพูดง่ายๆ
อ๋อ
พยัคฆ์ สี
โหเราเขียนยันได้อย่างเงี้ยแสดงว่าเราเรียนมา
ผู้ทรัพย์สมบัติที่สถิตอยู่ณ
อ๋อเคยบวชเป็นพระมาไหม
หลัง
เคยครับ
อ๋อนี่
อย่าได้ขาดแคลน
นะชื่อปกติชื่ออะไรฮะ
สา พิจารณา
ผมชื่อ
ที่เขาเรียกกันทั่วไป
เทวารักขัน
จ่าต้น
จ่าต้น
จะเทวารักขันตุ
จ่าต้น นักเขียนอักขระอะไรแบบนั้นด้วย
ด้วย
มีฉายาอะไรไหม
ไม่มี
บำรุง
ไม่มี
ชื่อจ่าต้น
ศาสนาให้อยู่สบายกาย
เหรอส่วนใหญ่มีใครรู้ไหมว่าเราเขียนเก่งขนาดเนี้ย
เอาพวกเพื่อนฝูงในเครืองานในพวกข้าราชการเขาจะรู้เขาจะไม่ให้เขียนยันดวงยันสงครามให้
มีเกษม ด้วยอานุภาพเทวา สิทธิหู
อ๋อ อ๋อแล้วเรารับเขียนเป็นแผ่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 นไหมประจำดวงเขาอะไรแบบเนี้ย
ใช่
อ๋อเหรอ
ทำแบบเนี้ยนี่คือ แล้วยันดวงพี่สงครามก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อเป็นแบบนี้
เสร็จแล้วก็เป็นแผ่นอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ยันดวงพี่สงครามลงไป
อ๋อ อ๋อเป็นแบบนี้
ก็ ดวงใครดวงมันต้องเอาวันเดือนปีเกิดมา
อ๋อเหรอ
แล้วก็ต้องมาใส่มาจุดวง
อ๋อ เราเขียนให้เขาเนี่ยเรามันราคามันอะไรยังไงฮะ
พ่อผมก็แล้วแต่เขาให้
แล้วแต่เขาให้
คือเอาขอค่าแผ่นยัน
อืม
แล้วก็แต่เขาจะทำบุญมาเราพอได้เงินมาแล้วก็เราพอหักค่าใช้จ่าย
อ่า
ใช้จ่ายอะไรบ้างแล้วก็ทำบุญช่วยทำบุญนี่ก็มาช่วยหลวงพ่อ
อ๋อ อ๋อ
เขียนมาช่วยหลวงพ่อเพื่อ
อันนี้เขียนมากี่แผ่นครับเนี่ย
เขียนมา2 แผ่น
สองแผ่นใช้เวลาเขียนนานไหมแผ่นหนึ่ง
แผ่น7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมงเองเหรอโอ้ถือว่าน้อยนะ
7 ชั่วโมง
โอ้7 ชั่วโมงได้อย่างนี้ฮะ
ครับ
โอ้ นะคุณเจี๊ยบจะเอาสักแผ่นไหม
ทีนี้เราก็จะให้เป็นที่ระลึกจะให้หลวงพ่อที่ปลุกเสกณที่นี้
อ๋อ อ๋อ
จานทุกลูก
จานตรงไหนฮะจานด้านหลังอ๋อจานด้านหลังไว้
จานด้านหลัง ไว้
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็ใครอยาก
มีแค่สองแผ่น
มีแค่2 แผ่นเปิดให้ประมูลในงาน
อ๋อใครอยากได้ก็มาประมูลแข่งกันไป
คือเริ่มต้นที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปเสร็จแล้วก็ที่เหลือก็จบถวายหลวงพ่อไป
อ๋อ อ๋อนะฮะก็มีสองแผ่นฮะ นะสองแผ่น ในพิธีสวยงามมากนะเขียนโดยจ่าต้น
พ
จ่าต้นนะนี่ฮะจ่าต้นขอบคุณจ่าต้นครับ
ระสุเทเวศพระเกศเทวัน
นะนี่
อันดำเนินรอบจากพัก
นะเห็นไหม
ปกติดี
เราก็ต้องเอาข้อมูลให้กับแฟนรายการด้วยนะไม่ใช่ว่านะมาเดินถ่ายกันเฉยๆฮะ
ต้องเสียตั้ง100ถึงจะได้6 ล้าน ใช่ไหมคุณพี่ท่านประธานใช่ไหม เราอยากได้6 ล้านต้องเสีย100ใช่ไหมแต่วันนี้ท่านประธานติดไป2,000